นี้ นี้ นี้ตอบหน่อยนี้
นี้ นี้ นิดา อุ้ยตะ
ค่ะพี่
พี่พาน้องใหม่มาฝากนี่ยศนะยศจ้านี่นิดา
สวัสดีครับพี่นิ
ถ้าขาดเหลืออะไรบอกพี่นะ
ค่ะ
ครับ พี่นิครับ ยังไงผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัว แล้วก็หัวใจด้วยนะครับ อุ้ย <laughs> สงสัยจะฝากไม่ได้ มีอะไรให้ผมช่วยบอกได้นะครับ
กาแฟเข้มไปนะเนี่ย
อร่อยดีออก เราว่าเข้มไปนะ
อ่ะอ่ะ
เอ้า
เป็นวันละโลกเนี่ย
อะไรจะขนาดนั้นวะแก
ธรรมดาแก เยอะตลอด คุณนายคุณนายสะอาด เออ
ว่าใครอ่ะ
โอเคนะฮะ
โอเค
ครับเรียกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ
เออ คือถ้าเกิดวันนี้ยังไม่พร้อม เอาไว้ วันหลังก็ได้นะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกยศ แต่ว่า
นี่ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เนี่ย จะนอนกอดกันอย่างเดียวก็ได้นะ
ยศไม่ได้ เดี๋ยวก่อน
เออ ถ้างั้นเดี๋ยวยศไปนอนโซฟาข้างนอกแล้วกันนะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก อยู่นี่แหละ อยู่ด้วยกันนี่แหละ
นี่ แน่ใจนะนี่ มา นอนนะ โอ้โห นี่แฟนใครเนี่ยทุ่มเทขนาดเนี้ยรักตายเลยนะ ว่าแต่ว่ากินคนเดียวเยอะขนาดเนี้ย เมื่อคืนทำอะไรเหนื่อยมาเหรอ
ว้า
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะต้องมีการประชุมนะ รู้ใช่ไหมว่าจะต้องคุยเรื่องอะไร แล้วก็ฐานข้อมูลของลูกค้า อย่าลืม เข้าใจไหม
นี่ตัวเอง เราซื้อขนมมาฝากของโปรดตัวเองเท่านั้นเลยนะ
ซื้อมาทำไมเยอะแยะเดี๋ยวนี้อ้วนตายหรอก
ไม่อ้วนหรอกอร่อยอร่อยอ่ะมาแกะให้
โอ๊ย
เฮ้ยนี่เป็นไรมากบ้าเดี๋ยวขอยศ
อย่าเข้ามานะ ออกไปเลย
เลือดไหลเยอะขนาดนี้มาเดี๋ยวดูให้ยศเฮ้ย
ก็บอกว่าอย่าเข้ามาไงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ถอดเสื้อออกแล้วรีบไปอาบน้ำ แผลแค่นี้จัดการเองได้ ไป ไปสิ
นี่ มีอะไรที่ยังไม่บอกยศหรือเปล่า ใจเย็นนะ ใจเย็นก่อน
ยศ นี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำค่ะแม่
ขอบใจจ้ะ
นี่ นั่งด้วยกันก่อนสิ
เออ พอดีมีงานด่วนน่ะ ขอขึ้นไปทำงานข้างบนก่อนนะ นี่ขอตัวนะคะคุณแม่
จ้ะ
ยศ ทำไมไม่รับสายแม่ รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงอะ แล้วที่ให้ไปตรวจเนี่ยไปตรวจหรือยัง อยู่ด้วยกันเนี่ยได้มีการป้องกันบ้างหรือเปล่า ยศรู้มาก่อนหรือเปล่าว่าเขาเป็นโรคนี้ เขาได้บอกยศหรือเปล่า
ใจเย็นก่อนนะครับแม่ ผมรู้แล้วครับ แล้วผมก็ไปตรวจตามที่แม่บอกแล้วนะครับ ไม่ติดเชื้อแล้วก็ปลอดภัยดีครับแม่ นี่ก็กินยาต้านไวรัสเป็นประจำครับแม่จนเชื้อเนี่ยเหลือน้อยมากแล้ว แล้วก็ตรวจไม่พบในเลือดแล้วด้วย คือโอกาสที่ผมจะติดเชื้อจากนี้เนี่ยน้อยมากนะครับแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ยังไง ก็ได้ชื่อว่าเป็นโรคเอดส์ แม่รับไม่ได้
คือ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับแม่ คือโรคนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับพวกความดันหรือว่าเบาหวาน คือถ้าเกิดเรารักษาสุขภาพดีๆแล้วก็กินยาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันก็ปลอดภัยครับ นี่ก็เป็นคนสะอาดนะครับแม่ ผมว่าสะอาดกว่าหลายๆคนที่เขาไม่ติดเชื้อด้วยซ้ำไป แล้วอีกอย่างนะครับ คือนี่เขาก็เป็นมาตั้งแต่กำเนิด เขาไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายแล้วก็มาติดเชื้อนะครับแม่ แม่ครับ แม่ยังเคยบอกผมเลยนะครับว่านี้เขาเป็นคนน่ารักเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็นิสัยดี ผมเชื่อว่าผมเลือกลูกสะใภ้ให้แม่ไม่ผิดหรอกนะครับ
ลูกสะใภ้เหรอยศ แม่มีลูกคนเดียว แล้วแม่ก็อยากจะมีหลาน ถ้าลูกสะใภ้แม่เป็นโรคนี้ ยศจะมีหลานให้แม่ได้ยังไง
ให้มาเรียนรวมกับคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงกัน
คงไม่ให้ลูกเรียนต่อหรอกนะครับ ถ้ายังให้เด็กคนนี้เรียนอยู่
เราคงให้ลูกๆของพวกเรา เรียนที่โรงเรียนนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเด็กคนนั้นยังอยู่
นี่ฝันเรื่องเดิมแล้วเหรอ ไม่เป็นไรนะ นี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเงียบไปเลยอ่ะ ผลเป็นยังไงบ้าง นี่ตอบหน่อยนี่ เป็นอะไรหรือเปล่า โอเคนะนี้ ไม่ต้องเครียดนะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาหมอ เราไปฝากครรภ์กัน
ยศ นี้กลัว เราอย่าเพิ่งมีกันเลยดีไหม
จะอย่าเพิ่งมีได้ยังไงล่ะนี้ก็ตอนนี้มีแล้วไง ลูกของเราก็อยู่ในท้องแล้วนะนี้ ยศอยากจะบอกว่ายศมีความสุขมากเลยนะแล้วก็ดีใจมากๆด้วย ส่วนแม่ของยศเขาก็อยากจะมีหลานด้วย เอาเป็นว่า เดี๋ยว พรุ่งนี้เราลองไปปรึกษาหมอกันนะ
หมอเข้าใจความกังวลใจของคุณนิดานะคะ แต่ตอนนี้เรามีวิธีลดความเสี่ยงในการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้เยอะมากเลยนะคะ ยิ่งถ้าคุณนิดาอยู่ในความดูแลของหมอแล้วก็ทานยาต้านไวรัสสม่ำเสมอ ก็จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้นอีกค่ะ ตอนนี้จำนวนไวรัสในตัวคุณนิดาก็น้อยมากซะจนตรวจแทบไม่พบแล้วนะคะ แล้วตอนใกล้ๆคลอดนะคะ หมอจะตรวจระดับไวรัสในเลือดของคุณนิดาอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังพบไวรัสอยู่ หมอก็จะผ่าคลอด ซึ่งจะทำให้ลดการติดเชื้อได้มากเลยค่ะ
แต่ถึงยังไง มันก็ยืนยันไม่ได้100%อยู่ดีใช่ไหมคะ ว่าลูกจะไม่ติด บางครั้งมันก็ยาก ที่เราจะต้องตัดสินใจเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน โดยที่เราก็ไม่อาจแน่ใจได้เลยว่า ทางนั้น มันจะดีที่สุด จริงๆไหม
แม่ครับ
ต้นกล้าไปหาคุณแม่ลูกไป หอมแก้มคุณแม่เร็ว
ชื่นใจจัง
ผลตรวจออกมาแล้วนะคะ หมอขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณนิดา น้องต้นกล้าอายุครบขวบแล้ว ตรวจไม่พบเชื้อ HIV น้องปลอดภัยแล้วนะคะ
จริงเหรอคะคุณหมอ ขอบคุณนะคะคุณหมอ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ